ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านพบกับผมนาย Shorty Bluejova อีกเช่นเคยนะครับ กลับมาอีกครั้งกับเกม Durango นะครับ Durango นะฮะคลิปที่แล้วนี่คือวิ่งหนีทีเร็กกันมาอะไรกันมาแล้วก็ได้เรียนรู้ระบบการเล่นเบื้องต้นของเกมนี้ไปเรียบร้อยแล้วนะฮะใครยังไม่ได้ไปดูคลิปแรกไปดูก่อนนะครับ อันนี้เราจะเล่นต่อจากของเดิมเลยนะครับอ่ะเข้าสู่เกมกันเลย เอาโอเคนะฮะความเดิมตอนที่แล้วก็เราก็สร้างเรือใช่ไหมครับแล้วก็มาโผล่ที่นี่นะครับ นี่คือบทที่ 2 แล้วนะครับ แล้วยังไงต่อนะฮะ icon to view the message อ่ะนี่มันสอนอยู่ก็คือกดตรงไอเรดิโออ่ะจำได้ไหมเออนั่นแหละมันก็จะมีบอก quest อยู่ว่าให้ทำอะไรนะฮะ I am a survival expert เหรอ <laughs> เรากลายเป็นผู้เชี่ยวชาญในด้าน survival แล้วนะครับอ่ะเรากำลังอยู่ในเกาะนี้คนเดียวนะครับ แล้วตอนนี้เราอยู่ที่ไหนล่ะ You must be close if we communicate like this โอเคเราต้อง เดินไป พยายามเดินไปหาผู้คนหรืออะไรอย่างนี้นะฮะ อันนี้เขาบอกให้เดินเป็นลงน้ำนะครับ อ่ะโอเค ลงน้ำอ่ะแล้วไงอ่ะ โอเคโอเค เจอน้ำแล้วนะครับ แล้วไงล่ะ ให้อาบน้ำให้อะไรไหม Search skill in the water นะครับ อ่ะ search นะครับ ค้นหาครับผม อ๋อ หาคลื่น เออ <laughs> หาคลื่นในน้ำเออเอาเข้าไป หาคลื่นนะครับผม some sort of pit here โอเค อ่ะ ไปต่อครับ เราหาคลื่นกันในน้ำ นะฮะ แล้วให้ทำโอ้ lag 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 เนี่ยอย่างที่บอกนะฮะว่าโหลดแผนที่ใหม่อะไรปุ๊บเนี่ยจะมีการ lag เกิดขึ้นทันทีเลยนะครับ วิ่งไปครับผม ให้ทำอะไรเอ่ยเหมือนเจอหมู่บ้านอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลย เนี่ยมีบ้านโอ้นี่อะไรเอ่ย creator นะฮะ เดี๋ยวก็หวดเลยเดี๋ยวนี่ตีได้แล้วนะ แต่มันเลเวล6เฮ้ย มันจะแดกผมวะเนี่ย โอ้ยขอโทษครับ หลุด group sense transmission นะครับ โอเค อ่ะ แล้วไงต่อ มี quest โผล่ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ เนี่ย เอ้ย มันมีบ้านคนด้วยอ่ะ มีคนตั้งแคมป์อยู่นะครับ เนี่ยเห็นนะ เออ ไปพักผ่อนได้ด้วยนะครับ แต่ว่าไม่รู้เป็นเต็นท์ของใครนะ มาปักไว้เนี่ย shelter level 3แอบได้1คน <laughs> เดี๋ยวนะไดโนเสาร์เริ่มเยอะแล้ว มันด้อมๆมองๆผมแล้วมันจะกระโดดกัดคอผมเนี่ย โอเคนะฮะ ตอนนี้เรายังไม่รู้ทำอะไรต่อก็เนี่ยครับทำตามภารกิจนะครับ อ่ะ ไปไงต่อจ๊ะ เอามีคนโผล่มาแล้วนี่ไง คนอื่นนะครับ นี่ไง เจอคนอื่นแล้ว เออ เกมนี้อย่างที่บอกนะครับ ว่ามันมีคนอื่นอยู่ด้วยนะฮะในเกม นะครับ เนี่ยกดไมค์คุยได้นะฮะ เดี๋ยวนะ มันให้มาทำอะไรอ่ะ อ้าว เหมือน quest ผ่านซะแล้วนะฮะ แล้วเราก็ทำต่อนะครับ Feel like take a while actually meet how you survival instinct โอเค เช็ค skill กันนะครับ skill อยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็จะเห็นว่า skill ของเราเนี่ย ก็จากคลิปที่แล้วเนี่ยเราได้ skill จากการ Survival กับการเก็บของซะเยอะนะครับ โอเค Let you hunting and get some good meat นะครับ Fight with bare hand นะครับ Always your something you can equip อ๋อโอเค ก็คือเราสามารถสู้ด้วยมือเปล่าได้ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะลอง craft ของก่อนนะฮะอ๋อมันมาให้เข้า equipment ก่อน อ่ะโอเค equipment โอ้เดี๋ยวจะมีเรื่องของนี่ด้วยครับ มีท่าด้วย เออ เจ๋งเจ๋งเจ๋งอันนี้มันให้ทำอะไร อ่ะ ติดตั้งอาวุธนะฮะ โอเค ติดไปเลยนะครับ มือขวาเนาะ เสื้อล่ะ ไม่มีนะครับ โอเค ก็คือตอนนี้ทำได้แค่นี้เนาะ แล้วติดอันนี้ล่ะ ก็มีค่าเท่ากัน อ๋อ อันนี้แรงกว่า อันนี้แรงกว่านะครับ เออ อันที่ผมถือเนี่ยแรงกว่านะฮะ โอเค ถืออาวุธเรียบร้อยแล้ว ยังไงต่อเจ๊ Hunt and get a meat นะครับ นี่นี่นี่คลิกที่ไดโนเสาร์หัวแล้วครับ เวล6เหรอจำวิธีการต่อสู้จากคลิปที่แล้วได้ไหมครับ ก็คือมี auto นะฮะ ถ้าเกิดว่าลำแสงที่ตัวมันขึ้นก็สามารถกลิ้งหลบรอได้นะครับ อ้าว ไม่เห็นมีแสงขึ้นที่ตัวมันเลย นี่ไงขึ้นแล้วนะครับ กลิ้งหลบ นี่เป็นไง แต่ว่าเราไม่มีการใช้ skill ที่แรงแรงนะครับ ไม่มีนะฮะ และนี่อะไรเนี่ย โอเค tactic เลือก tactic ได้ด้วยครับ ก็คือเป็นกลยุทธ์การต่อสู้นั่นเองนะครับ tactic assault คือเพิ่มพลังโจมตีนะครับ ส่วนอันนี้ล่ะ อ๋ออันนี้คือเรื่องของการหลบหลีกนี่ไง auto evasion ก็คือเรื่องของการออกหลบหลีกและ counter attack นะครับ เพราะนั้นเราก็ควรจะเล่นอันนี้นะครับ เฮ้ยมันล้มแล้วมันล้มแล้วเร็วตีอีกทีนึง เรียบร้อยครับแหมแล่เนื้อแล่เนื้อ หอบเลยครับผมตีแค่ตัวนี้นะฮะอ้าวเดี๋ยว อ้าวมันตายในพงหญ้าโอเคโอเคอ่ะต้องกดให้โดนแล้วก็เนี่ยครับแล่เนื้อครับ แต่ว่าต้องมี work knife นะครับ ไป craft work knife ก่อนนะครับ work knife อันไหนอะ ต้องมีมีดก่อนนะครับ มีดอันไหนก็ได้ละมั้ง มันไม่ได้บอกนี่ว่าต้องเป็นมีดอะไรนะฮะ งั้นก็เดี๋ยว stone blade ละกัน craft ได้ครับ เอาหินนี่แหละ craft เลย เอ้ยเดี๋ยวอย่าขโมยอย่าขโมยนายนี่ของเรา เออ เก็บได้แล้วนะครับ เห็นไหมต้องมีมีดนะครับ มีดก็คือใช้หินนะครับ ถ้ายังไม่มีหินก็เก็บหินมาก่อนนะฮะ โอเคครับ ตอนนี้เราก็เริ่มรู้วิธีการเอาชีวิตรอดมากขึ้น เอ้ยดูคนเต็มเลยเนี่ย ดูสีส้มสิคนเต็มเลย โอเคนะครับ เราได้เนื้อมาแล้วนะครับ ต่อไปนะ ให้ไปหา firewood นะฮะ gather leaf นะฮะ เอาพวกใบไม้นั่นเองเห็นไหมครับ เออ เก็บพวกใบไม้มานะครับ มันว่าอย่างนั้นนะ เก็บ 5 อันครับผม แล้วเราก็เดี๋ยวจะไปทำ firewood กันนะครับ คือแคมป์ไฟนั่นเอง เข้าใจแล้ว ไอ้บ้านนี้ก็คือบ้านของคนอื่นนะฮะ เต็นท์ของคนอื่น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่เขาสอนให้เราย่างเนื้อผิดผิดผิดต้องกดอันนี้ เดี๋ยว level up เลย เดี๋ยวเดี๋ยว นี่ต้องเก็บอันนี้นะครับ เออ โอเค อ่ะ ครบแล้วนะครับ ให้ทำอะไรต่อพี่ เออชิปlevel skill ขึ้นกันกระจุยกระจายเลยครับ Find a boss นะครับ Boss have stick attribute you can check item by tap item on your back อ่ะ แล้วไงอะ Find a stick อยู่ตรงไหนอะ เอ๊ะเดี๋ยวนะ เราเก็บ เดี๋ยวมันให้ทำอะไรสรุป Find a bounce นะครับ bone อ่านว่า bounce ใช่ไหมอ่านว่าอะไรไม่รู้นะ have stick attribute นะฮะ you can check item by tapping item in your bag เดี๋ยวนะ อ๋อ นี่ไง นี่ไง มันให้หานี้ หากิ่งไม้ด้วยนะครับ พอดีผมเห็นแวบๆไง โอเค เสร็จแล้วนะฮะ หากิ่งไม้แล้วก็ใบไม้นะครับ build a bonfire ก็น่าจะได้แล้ว ก็คือใช้ไม้นะครับ firewood 13 อันนะฮะ มาบิวเลยนะครับ แล้วเราก็วางได้ครับว่าเราจะไว้ตรงไหน เดี๋ยวไว้ไกลๆชาวบ้านเขาดีกว่า เดี๋ยวแป๊บนึง หาทำเลก่อนแถวนี้บ้านเยอะครับ อุดมสมบูรณ์จริง แต่ว่าบ้านเยอะครับ ที่มีคนเยอะเนี่ย ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ ผมชอบแบบอยู่เงียบๆครับ เอาล่ะใกล้แหล่งน้ำด้วยตรงนี้แล้วกันฮะ ดูแลดูไม่ชุกชุมนะฮะ build a bonfire นะฮะ บริเวณนี้ ริมน้ำไปเลยครับผม เดี๋ยวเราจะกลายเป็นชาวเล <laughs> ชาวเลทะเลนั่นเองนะครับ โอเค เสร็จแล้วก็ก็คือไอ้นี่ครับ เราก็เอาใบไม้เนี่ยไปหย่อนใส่นะครับ เพื่อจำได้ไหมวิธีการ craft ก็คือ ตอนที่เราซ่อมเรือในคลิปที่แล้วเนี่ย คือเราก็ต้องหาวัตถุดิบมาโยนใส่ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับพอเราสร้าง เจ้าแคมป์ไฟเสร็จเรียบร้อยแล้วก็โยนไอ้ใบไม้ใส่เข้าไปนะครับถึงจะทำสำเร็จนะครับ นี่เป็นไง ชึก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  โอเคนะฮะ เอาละเราก็ได้แคมป์ไฟของเราแล้วนะครับ แล้วเราก็สามารถทำอะไรกับมันได้หลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นการพักผ่อนใช่ไหม craft ได้ด้วยนะครับ ดับไฟนะครับ ดูรายละเอียดแล้วก็ลบได้นะครับเราไป craft ต่อ มันให้ craft อะไร มันใช้น่าจะใช้คำว่า cooking ไม่น่าใช้คำว่า craft นะครับในตั้งแต่หน้าจอเมื่อกี้นะฮะ เราก็สามารถทำเนื้อได้นะครับ โอเค craft เนื้อครับ ก็เอาเนื้อใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็ใช้เครื่องมือคือใบไม้ไม่ใช่ใบไม้กิ่งไม้นะครับ เพราะฉะนั้นการที่จะย่างเนื้อเนี่ยก็คือต้องมีแคมป์ไฟก่อน แล้วก็ ไปล่าสัตว์มาได้เนื้อเสร็จปุ๊บก็ต้องให้กิ่งไม้ด้วยนะครับ สองอันเห็นไหม โอเคครับผมเรียนรู้การเอาชีวิตรอดได้เรียบร้อยครับ เสร็จแล้วนี่นะฮะเราได้แล้วครับ เย่ เสร็จแล้วมันให้ไปไหนเนี่ยมีลูกศรตามลูกศรเลยแล้วกันขี้เกียจอ่าน ลงมาจ้ะ ตอนนี้เราคราฟเนื้อเป็นแล้วนะครับ โอ้ย กระตุกไงก็ไม่รู้นะฮะ หรือว่าผมเปิดเกม Ragnarok ทิ้งไว้ก็ไม่รู้ <laughs> นะโอเคก็กระตุกเล็กน้อยขออภัยด้วยนะครับนิ่งโอ้ยเข้าใจแล้วทำไมคนมันสร้างบ้านกันแถวนี้ เพราะ quest มันบังคับให้ลงมาทางนี้นั่นเองนะครับอย่างนี้ผมจะกลับแคมป์ไฟผมเนี่ยใช้เวลานานแน่นอน ดูดิดูดิคนเล่นเยอะมากนะ แต่ว่าอาจจะไม่ได้ on พร้อมกันเท่านั้นเอง ดูบ้านนะครับในแผนที่เห็นไหมครับ โอเค กลับมาที่เดิมแล้วตรงกลาง There are many resort surrounding crater ก็คือ อ๋อ โอเค crater ก็คือเป็นเหมือนกับจุดศูนย์กลางอ่ะ เนี่ยเมื่อกี้กดสำรวจ crater ไปนะครับ โอเค เข้าใจละ มี quest ต่อนะฮะ อ่ะ เอาทีละ quest เมื่อกี้เราติดต่อหาคนคนนี้นะฮะ นะไงต่อครับ Please contact us on the channel if you find <laughs> โอเค อ๋อ แค่นั้นนะ ติดต่อกันได้แค่นั้นนะเป็นเหมือน quest I'm sorry I was confident we had the right time ตืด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 โอเค อ่ะ แล้วก็ให้ไปหา leaf นะครับ ได้จากต้นไม้นะฮะ ก็คือใบไม้นั่นแหละ แล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวอีกอันหนึ่งคืออะไร From reed นะครับ can be found at อ๋อ ก็คือต้องหาที่แหล่งน้ำด้วย แล้วก็หาจากต้นไม้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมอ๋อทำไมทำอะไรกับมันไม่ได้ล่ะ เดินไปก่อน อย่าลืมกดแว่นขยายเพื่อดูทรัพยากรได้นะครับ เห็นไหมว่าเราทำอะไรกับมันได้มีทรัพยากรอะไรให้เก็บ เห็นไหม banana tree เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเอาใบไม้ก่อนครับ อันนี้เก็บได้อันเดียวนะ ดูตัวเลขนะฮะ โอเค เก็บใบไม้ไม่ได้ละ เก็บได้แต่ที่เหลือนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาทีละอันทำไมบางทีเรากดที่ต้นกล้วยแล้วมันไม่ขึ้นอะไรแล้วเนี่ย เหมือนกับว่าเก็บไม่ได้แล้วนะครับ มีคนเก็บไปหมดแล้ว ต้องรอนะฮะ ต้องรออะไรอย่างนั้น นี่แล้วกันโอเค leaf นะครับ ให้เก็บใบไม้3อัน แล้วก็อันนี้ต้องไปที่น้ำนะครับ ไปบริเวณน้ำสะอาดนะครับ เดี๋ยวปิดก่อน น้ำอยู่แถวไหน ใกล้ที่สุดก็นี่ อ๋อ เข้าใจแล้วทำไมคนมันทำมันตรงนี้ ผมนี่อินดี้ไปสักไกลเลย เพราะเขาต้องการอยู่ใกล้ crater นะฮะ อ่านผิดขออภัยนะครับ โอเค อ่ะ มาถึงแหล่งน้ำแล้วนะครับ ทำอะไรกับมันได้มั่ง อันนี้สแกนหน่อย ตืดตืดตืดสแกนเพื่ออะไรไม่เข้าใจ <laughs> ไม่รู้เหมือนกัน อ่ะ เฮ้ยทำไมนิ่งไปเลยอ่ะ เดี๋ยวนะดื่มน้ำ อันนี้อะไรเนี่ย อาบน้ำใช่ไหมอ่ะถ้าได้จำได้คือมีเรื่องของการอาบน้ำมีเรื่องของการดื่มน้ำด้วยนะครับ นี่ต้องหาปลาปะเนี่ย เรายังไม่มีของทำปลานะครับ ไม่ใช่ของทำปลาของตกปลายังไม่มีนะฮะ เมื่อกี้มันให้หาอะไรนะ นี่ป่ะ อ๋อ ใช่ใช่คือพืชที่อยู่บริเวณน้ำนะครับ อันนี้แหละที่เขาให้หา เพราะนั้นก็หาใบไม้สามอันแล้วก็หาอันนี้นะพืชที่อยู่บริเวณน้ำนะครับ เราจะได้ครับชุดได้ โอเคครับชุดกันเลยนะฮะ clothing นะครับ leaf outfit นะฮะ ก็คือใช้ใบไม้7แล้วก็เนี่ยไอ้ strap เนี่ยก็คือพืชที่อยู่บริเวณน้ำนั่นเองนะครับ ก็คราฟได้ก็เลือกมา3ใบกับอีก1 strap นะครับอ๋อ3 3หรือ1ใบไม้3แล้วก็ strap ต้องกดตรงนี้ก่อนผมก็ลืมไปต้องคลิกเลือกด้วยนะฮะไม่ได้เล่นวันเดียวนี้ลืมเลยนะฮะโอเคนะครับ ก็คราฟเสื้อผ้ากันให้เรียบร้อย ครับนานเหมือนกันนะเนี่ยโอเคครับ ครับเรียบร้อยละไอ้ level skill ขึ้นด้วยอ่ะใส่อุปกรณ์ฮะก็ไปที่ equipment นะครับเหมือนเดิมนะฮะแล้วนี้ก็ใส่ได้แล้ว ใส่ไปเลยครับผมเราจะกลายเป็นคนป่าขึ้นอีกหนึ่งระดับนะฮะ ตอนนี้ก็ แลดูดีกว่าเดิมละมั้งไหนดูซิโอ้โหเสื้ออันนี้คนป่าจริงๆอุ้มบะอุ้มบะเลยนะฮะคนป่าจริงๆครับผมเฮ้ยกลางคืนแล้วเว้ยเดี๋ยวทีเล็กจะมาบุกวะเนี่ย ไม่รู้เหมือนกันครับผมเราทำ quest กันต่อ Find about อีกแล้วนะฮะแล้วก็ Find Leaf กับ Straw เหมือนกันนะครับเราเอาเพื่อจะอันนี้จะทำเต็นท์ละจะทำเต็นท์ละ โอเคเราเก็บ นี่ก่อน เก็บ ใบไม้ใช่ไหม แต่จริงๆเราก็เก็บไปเยอะแล้วเราก็น่าจะคาบได้แล้วนะ ก็เก็บไอ้ straw ไว้ด้วย เก็บไว้เยอะๆเก็บไว้เยอะ แล้วก็ไฟอ่ะไอ้นี่อะไรนะจำไม่ได้อีกแล้ว อ๋อได้จากต้นไม้โอเค มาวิ่งไปต้นไม้ต้นไม้ไหนดีนี่ก็แล้วกันน่าจะเก็บได้ อันไหนอ่ะอ๋อไม่มีให้เก็บ ไม่มีให้เก็บ อ๋อต้องใช้ stone blade นะครับเรามีป่ะ stone blade เรามีใช่ป่ะ นี่ตัดต้นไม้ด้วยนะเนี่ยตัดต้นไม้ก่อน แต่ว่าอันนี้มันได้ log นะครับเดี๋ยวต้องหาก่อนกดแว่นขยายหาดูนะฮะ จริงๆมันน่าจะเปิดค้างไว้นะนี่มันไม่เปิดค้างไว้อะน่าจะหาจากอันนี้แหละอ้าวอันนี้มัน เก็บไม่ได้แล้วนะครับมีแต่ต้นกล้วยแฮะ แล้วผมจะเก็บได้ไงเนี่ย มีดูดิไม่รู้จะเก็บยังไง use as a pillar นะครับ for a basic tent นะฮะ เอ๊ะมันได้จากพวกต้นไม้นะแต่ว่า อ๋อนี่ไงเจอแล้วต้นกล้วยไม่มีนะฮะต้องหาจากพวกต้นไม้ธรรมดาโอเคเราจะได้กางเต็นท์กัน อ้าวเกิดอะไรขึ้นอ่ะ ทำไมเก็บไม่ได้แล้วล่ะ อ๋อเหมือนกับของผมพังไปแล้วครับต้องซ่อมก่อนครับผม stone ผมอยู่ไหนเนี่ย stone blade ใช่ไหมต้องก่อนครับเหมือนกับว่าจะพังไปแล้ว <laughs> ต้อง craft stone blade ก่อนนะฮะมันมีคำสั่งลัดไหม เนี่ยไม่รู้มีคำสั่งลัดหรือเปล่านะฮะ น่าจะมีคำสั่งลัดให้เราไป craft stone blade นี่ไงอ๋อ work knife work knife อ่ะกดไปเลยนี่เห็นไหม stone blade craft เลยนะฮะ อ่ะหินไป นั่นแหละก็คือมีอาวุธพังด้วยนะครับก็ ตอนนั้นอะไรพังอะไรไปเนี่ยก็นะครับต้อง craft ใหม่เนาะอันนี้เราก็เก็บต่อ ตัดกิ่งไม้มาครับโอเคเรียบร้อยครับก็หาเสร็จแล้ว แล้วไงต่อไปสร้าง basic tent ครับผมก็คือเต็นท์นะฮะนี่ก็ใช้ body กับ roof นะครับ4กับ12นะฮะ เดี๋ยวเราตรงนี้จริงดิ ตรงนี้แหละเดี๋ยว เอาที่ที่คนที่มันไม่อยู่กันแต่ว่าไอ้แคมป์ไฟเราไปสักไกลเลยอะ นี่เต็นท์เขาบ้านเขาก็อยู่ตรงนี้เข้าใจอย่างทำไมมันถึงมีบ้านคนเยอะแยะเพราะ quest มันบังคับให้ทำนั่นเองนะครับ quest มันบังคับให้ทำเดี๋ยวผมกลับขึ้นไปข้างบนก่อน ผมต้องการอยู่อย่างสงบเสงี่ยมฮะและแคมป์ไฟผมอยู่ไหนวะแต่จริงๆเราดูได้นะว่าเราเดินมาทางไหนเนี่ยมันจะมีรอยประอยู่นะครับกลับไปที่เดิมได้โอ้มีหิ่งห้อยด้วยทำอะไรกับมันได้ไหม ไม่ได้ครับผมโคตรเสียวเลยกลางคืนกลางคืนอย่างเงี้ยเดี๋ยวทีลงทีเล็กมา โอเคนะฮะเรากลับไปที่ บ้านของเราก่อนนะครับไม่ใช่บ้านเนี่ยแคมป์ไฟเราอยู่ไหนวะ หลงแต่อยู่แถวนี้แหละ เพราะว่าผมสำรวจมาอยู่ถึงบริเวณแถวนี้นี่ไงแคมป์ไฟของเราโอเค อ่ะก็เดี๋ยวสร้างบ้านตรงนี้เลยนะครับ craft tent นะฮะ กันนี่แหละสร้างนี่เลยริมทะเลเลยนะเดี๋ยวซึนามิมานี่ ไม่รู้ตัวกันครับผมโอเคอ่ะก็ใส่ไม้เข้าไปแล้วก็ใส่ใบไม้นะครับโอเคอย่างละ2อัน บิวเลยนะครับ ได้ basic tent เรียบร้อยแล้วสรุปเลยคือมันสอนวิธีการเอาชีวิตรอดนะครับบนเกาะนั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นการ อะไรนะ craft ของ craft เสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ย นะครับ แล้วไงต่อ อ๋อโอเคอะแล้วมันก็ให้ไปทำอย่างอื่นต่อนะครับก็คือให้หาทรัพยากรมาเพิ่มนั่นเองนะฮะเพื่อคราวนี้เราจะสร้างธงนะครับ flag เนาะ อันนี้ เดี๋ยว เก็บไอ้นี้ก่อน leaf ก่อน ไฟ leaf or leather ด้วยนะฮะไอ้ leather นี่คือหนังนั่นเอง เดี๋ยวนะแถวนี้มันเป็นทะเลแล้วมันไม่มีพืชน้ำขึ้นต้องหาแอ่งน้ำผมเข้าใจแล้วครับว่าทำไมมันไม่มาแถวนี้กันนะฮะเก็บนี่ก่อน มะพร้าวก่อนเก็บมะพร้าวเก็บไว้ทำไมก็ไม่รู้นะฮะ โอเคอ่ะพอเข้าใจแล้วไปวิ่งกันวิ่งไปกลับไปที่เดิมนะฮะเพื่อที่จะหาแหล่งน้ำครับผม เดี๋ยวคนก็วิ่งกันให้ขวักไขว่เลยแถวนี้นะฮะเดี๋ยวต้องหาต้นไม้ด้วยเพราะว่าเราต้องหากิ่ง ไม้นะฮะด้วยนะครับ มีแม่น้ำอยู่นี่โอเคใครมาทิ้งอะไรแถวนี้เนี่ย เฮ้ยเราจะไหลไปกับน้ำไม่เป็นไรเอาเก็บเร็วเก็บเร็ว เก็บก่อนเก็บก่อน โอเคพืชน้ำ3อัน อย่าเพิ่งไหลไปอย่าเพิ่งไหลเก็บก่อนเอ้ยอย่าเพิ่งไหล สู้หน่อยสู้หน่อยโอเคเก็บก่อน แล้วก็เดี๋ยวไปตัดกิ่งไม้นะฮะนี่เราสู้นี่เราอยู่กันยันเช้าเลยนะเนี่ย ฟ้าสว่างแล้วครับผม โอเคอะไปหากิ่งไม้กัน กิ่งไม้นะครับ ต้นนี้น่าจะมีต้นปาล์มเนี่ย ไม่มีนะฮะ มีแถวนี้มีต้นไม้ไหมโอ้โหไม่มีต้นไม้สูงเลยครับ ต้นกล้วยก็เอาตัดกิ่งไม้ไม่ได้นะฮะ ไปหาต่อไปต้นปาล์มก็ไม่ได้นะ จริงอ๋อได้เมื่อกี้เดี๋ยวกลับมาก่อน เมื่อกี้คลิกตรงไหนวะอันนี้ไงกิ่งไม้มา แต่เป็นพงหญ้าอย่างนี้ก็ได้ครับไม่ต้องเป็น อย่าคำว่าอะไรเป็นพงหญ้าก็ได้ไม่ต้องเป็นต้นไม้สูงๆก็ได้โอเคเราหาของครบตามที่มันกำหนดแล้วครับเดี๋ยวเราจะไปคราฟของกัน มันให้คราฟอะไรนะ Fire Harbor นะครับก็เป็น ท่าเรือเนาะ Harbor เนี่ยใช่ป่ะน่าจะใช่เนาะ ไปครับไปครับ นี่เราวิ่งกันทั่วเกาะเลยนะเนี่ย <laughs> ความเหนื่อยของเรายังไม่ถึงครึ่งครับไม่เป็นไรไม่ต้องพักก็ได้แต่ว่าอันนี้จะหมดละต้องคอยแบบ เพิ่มนะครับเดี๋ยวกินเนื้อกินอะไรก็เพิ่มนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะเอาวิ่งไปเร็ว ไปครับผมไปวิ่งไกลเหมือนกันแฮะมีมอเตอร์ไซค์ป่ะมีนี่ว่าคลิปที่แล้วมีสาวขี่มอเตอร์ไซค์นะฮะ เราอาจจะได้ คาร์เคิร์ฟมอเตอร์ไซค์เฮลิคอปเตอร์อะไรกันขนาดนั้นหรือเปล่าไม่มั่นใจเหมือนกัน แต่คืออันนี้ก็สอนเบื้องต้นแล้วเนาะล่าสัตว์ยังไงนะฮะใครที่รักสงบก็ไปหาของกินด้วยจากการ อะไรนะต้นไม้อะไปดึงของจากต้นไม้แทนนะครับ นี่เราเริ่มเข้ามาลึกเรื่อยๆแล้วนะฮะไม่รู้ว่าตัวเองอยู่ไหนแล้วครับติดหินน่ะ จะไปไงอ่ะต้องเลาะไปเลาะไปสินะดูแผนที่สิอ๋อต้องเลาะอันนี้ไปนะครับ วิ่งกันสุดล่าฟ้าเขียวเลยครับ แหมก็อย่างที่เห็นนะฮะใครที่ ถ้ามาเล่นถึงด่านนี้นะครับก็เนี่ย มาบริเวณนี้ดีกว่านะครับบริเวณที่มันให้มา quest เนี่ยนี่เจอแล้ว harbor ใกล้ถึงแล้ว นี่ไง harbor ใช่ไหมนี่ไง there's harbor nearby เย้ โอเคนะครับ harbor discovery นะครับ นี่คือท่าเรือนะฮะ อ่ะแล้วไงต่อจ๊ะ Don't worry I am expert remember <laughs> นะครับ Tap harbor and set sail to base island นะครับโอเคไปเลย leave นะครับ ทีนี้เนี่ยมันก็จะมี อะไรอะ คราวนี้จะเป็นการออกผจญภัยของแท้แล้วนะครับก็คืออันเนี้ยถ้าเราเลือกอันเนี้ยคือมันจะไปใกล้ๆเพื่อนนะครับ ไปหาเพื่อนอะไรอย่างงี้ใกล้ๆเพื่อน อันนี้ก็คือไปหา ที่มันเหมาะกับเรานะครับเพราะนั้นตาม quest แล้วเนี่ยหมดแล้วก็จะมีแค่นี้อันนี้เราก็เรียนรู้เบื้องต้นเรียบร้อยแล้วว่าจะไปยังไงเดี๋ยวเราขอไปบุกเบิกก่อนเลยครับไป go to suitable island นะครับเกาะที่เหมาะกับเรา นะฮะ ไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างไรนะฮะมีทีลงทีเล็กหรือเปล่าไม่มั่นใจครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวสำหรับคลิปต่อไปนะครับเราจะมาบุกเบิกเจ้าเกาะใหม่ของผมกัน ก็ยังไม่รู้นะครับว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้างอันนี้คือจบบทที่2เรียบร้อยนะฮะเราก็ได้เรียนรู้มาในการใช้ชีวิตรอดเรียบร้อยแล้วนะครับเบื้องต้นทำเป็นและเต็นท์แคมป์ไฟการพักหาอาหารทำเป็นหมดแล้วนะตอนนี้ในคลิปต่อไปครับคลิปที่3เดี๋ยวเราเจอกันนะครับสำหรับคลิปนี้ EP 2นะฮะก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะฮะก็มีข้อมูลอะไรผิดพลาดประการใดไปขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะฮะเล่นสดนะครับก็เจอพร้อมกันนะไม่ได้มีการเตรียมหรือเล่นมาก่อนนะฮะเป็นการเล่นสดๆไปพร้อมกันนะฮะเอาล่ะก็สำหรับคลิปนี้ก็ผมนาย Shorty Bluejova ขอตัวลาไปก่อนนะครับฝากไลค์แชร์ Subscribe ด้วยนะฮะเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับขอขอบคุณครับแล้วเจอกันใหม่ครับ